สวัสดีนะครับสำหรับในซีรีส์นี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ conceptual mass ใน Revit กันนะครับ โดยปกติแล้ว หลายกรณีเนี่ยเราต้องการสร้างรูปทรงซึ่งมันแปลกแยกออกไปจาก basic element ทั่วๆไป ในกรณีนี้ เราก็จำเป็นจะต้องใช้เครื่องมืออยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวหนึ่งก็คือ Model In-place นะครับ โดยหลักการแล้วก็คือในสภาพแวดล้อมที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราสามารถจะสวิตช์ไปยัง โหมดของการสร้างโมเดล นะครับ แล้วก็ ป้อนกลับมาที่โปรเจกต์อีกกรณีหนึ่งคือเราใช้สิ่งที่เรียกว่า conceptual mass นะครับ เป็นการสร้าง family ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ทั้งสองกรณีมีเครื่องมือในการขึ้นโมเดลหรือขึ้นรูปทรงคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่า ข้อแตกต่างก็คือว่า จะว่าไปแล้วส่วนใหญ่ Model In-place เราก็ใช้สำหรับกรณีที่ เราต้องการทำ custom object บางอย่างในโปรเจกต์นั้นๆนะครับ แต่กรณีของ conceptual mass เนี่ยมันจะแยกออกไปอีก environment หนึ่ง นั่นหมายความว่าเราจะได้มาเป็น family file นามสกุล อาร์ เอฟ เอ เนี่ยนะครับ ซึ่งเราสามารถจะไปแชร์กับคนอื่น หรือ ใช้ในโปรเจกต์อื่นๆต่อไปนะครับ เรามาดูขั้นตอนก่อนละกัน ถ้าในกรณีที่เราอยู่ในโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับ เราไปที่เมนู Architecture เนี่ยนะครับ ใน Component เนี่ยก็จะมีรายการชื่อว่า Model In-place นะครับ เมื่อเราเลือก Model In-place เสร็จนะครับ ในกรณีที่เราต้องการทำพวก Mass study เนี่ย เราก็จะไปที่โหมดของ Mass นะครับ แล้วก็โอเคไป นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งชื่อให้กับ Object นี้นะครับ ผมจะใช้ชื่อ default ไปก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะสวิตช์เรามาอยู่ในอีกสภาพแวดล้อมหนึ่งนะครับ ซึ่ง ใช้ในการขึ้นโมเดล นี้ถ้าเราสังเกตดูเมนูนะครับ มันก็จะมีเมนูในกลุ่มของการวาดโครงสร้าง ของ boundary หรือ footprint ของ object นะครับ แล้วก็จับไปขึ้นตัวโมเดลนะครับ แล้วก็มีกรณีของ dimension ซึ่งใน dimension ในกรณีของการสร้าง mass เนี่ย ส่วนใหญ่เราใช้สำหรับกรณีที่เราใช้เป็นตัวควบคุม ขนาดหรือระยะของ Object นั้นๆนะครับ หลังจากเราสร้างเสร็จเรียบร้อย เมื่อเรากด finish เนี่ย mass ตัวนั้นก็จะไปปรากฏอยู่ในโปรเจกต์นั้นทันทีนะครับ ผมจะ cancel ไปก่อนนะครับ ในซีรีส์เนี่ยผมจะพยายามพูดในฝั่งของการใช้ conceptual mass family เป็นหลักนะครับงั้นถ้ามาดูกรณีที่เป็น family เราทำยังไงนะครับ เราก็ไปที่หน้าแรกก่อน เราก็ new นะครับ อย่างนี้ new family นะครับ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ conceptual mass นะครับ ในนี้ก็จะมี family template อยู่ตัวหนึ่งนะ ชื่อว่า metric mass นะครับ เราก็เลือกตัวนี้มานะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาในนี้ถ้าเราสังเกตเบื้องต้นเลยก่อนคือเมนูนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเมนูที่อยู่ใน conceptual mass เนี่ยก็มีหน้าตาคล้ายๆกับเมนูที่อยู่ใน Model In-place นั่นแหละนะครับรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะต่างกันบ้างนิดหน่อย แต่โดยโครงสร้างหลักจะเหมือนกันนะครับ นี่คือชุดของเมนู <coughs> ทีนี้ในกรณีของแนวทางในการสร้าง mass เนี่ยใน conceptual mass เนี่ยจริงๆแล้วจะว่าไปแล้วก็มีอยู่สอง สองลักษณะนะครับ ลักษณะที่ หนึ่ง อาจจะเรียกว่า static model นะครับ static model ก็หมายความว่าเราสร้างโมเดลขึ้นมาเหมือนเราสร้างในซอฟต์แวร์ ทรี ดี ทั่วๆไปครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับแต่งอะไรแล้วก็ทำการ modify ตัวระนาบหรือเส้นสายเหล่านั้นเป็นลักษณะที่เป็น manual นะครับ อันนี้เรียกว่า static mode อีกกรณีนึงคือเราต้องการทำให้เป็นลักษณะที่เราเรียกว่า parametric นะครับ คือหมายความว่าสร้างโมเดลขึ้นมาแล้วสามารถจะปรับระยะ ซึ่งการปรับระยะเหล่านั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อขนาดหรือรูปทรงของ mass นั้นๆนะครับสำหรับในกรณีของเบื้องต้นก่อนเนี่ยใน basic อันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ static model ก่อนนะครับเอาละครับมาดูหน้าจอทำงานนะหลังจากพูดถึงเมนูไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในสภาพแวดล้อมนี้เราจะเห็นเป็นสีเทาๆนะครับเทาเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปตามจุดต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเหมือนเป็น work plane นะครับ ซึ่งเขาทำไว้แล้วแหละนะครับที่เป็นพื้นฐานสำหรับในการขึ้นโมเดลนะครับ ในการสร้าง mass ต่างๆ ก็เหมือนกับการสร้าง building element ทั่วๆไปนะครับ มันจำเป็นจะต้องสร้างอยู่บนระนาบนะครับใดระนาบหนึ่งเพื่อใช้เป็นแกนในการยึดอยู่นะครับ เราจะเริ่มต้นง่ายๆก่อน สมมติถ้าเราพอสร้างโมเดลนะครับ ถ้าเราสังเกตดูตรง draw mode เนี่ยนะครับ เครื่องมือ draw ก็เป็นพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีโหมดการทำงานอยู่ สาม อันนะครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือเราจะเลือกว่าเราจะวาดเส้นเนี่ยเป็นโมเดลหรือตัว Object ที่เราต้องการสร้างขึ้นนั่นแหละนะครับ หรือจะสร้างเป็นเป็น reference line นะครับ หรือจะสร้างเป็น plane นะครับ เราจะใช้ working plane ตัวนี้บ่อยนะครับ ในการที่เราจะใช้ในการควบคุมตำแหน่งหรือหรือการวางตัว mass ต่างๆนะครับผมจะไปที่โมเดลก่อนนะครับแล้วคราวนี้ผมจะลองเขียนสี่เหลี่ยมง่ายๆขึ้นมาอันนึงนะครับผมเขียนโดยประมาณไปก่อนนะครับ คลิกไป ในขณะที่เราคลิกไปเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันมี temporary dimension นะครับ ที่เราสามารถจะคลิกไป แล้วเราก็สามารถจะกรอกเลขเพื่อจะปรับระยะของเราได้นะครับ อันนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ นี้หลังจากเรากด escape ก่อน เราได้เส้นสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันนึงนะครับ ได้เป็น boundary หรือ footprint ของตัว mass เรา หลังจากนั้นผมก็จะคลิกที่ mass นะครับ เสร็จแล้ว ตัวสำคัญในการขึ้นให้มันเป็น ทรีดี ก็คือตัว form เนี่ยนะครับ ถ้าเราคลี่ออกมาดูเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีเมนูอยู่ สอง ตัว ก็คือ solid form กับ void form นะครับ solid form ก็คือตัวก้อน mass ที่เราจะสร้างเป็นหลักนั่นแหละนะครับ ส่วน void form เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการสร้าง object ที่จะไปตัดเจาะหั่นจาก solid form อีกทีนึงเพื่อให้เกิดรูปทรงที่ซับซ้อน ผมจะใช้ solid form ก่อน ถ้าเราสังเกตดูสิ่งที่เราได้ก็คือเราจะขึ้นมาเป็นเหมือน extrusion ธรรมดาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราอาจจะสังเกตเห็นว่ามีไอคอน ไฮไลท์อยู่นี้ก็คือเป็นไอคอนที่ใช้จัดการกับ Object ผมจะลอง escape ไปก่อนนะครับนี่ลองเลื่อนเมาส์มาดูจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถจะไฮไลท์ไปตามส่วนต่างๆ จุดมุมนะครับระนาบหรือแม้กระทั่งเส้น นะครับซึ่งเราใช้ในการปรับแต่งได้ ผมจะลองง่ายๆก่อนไปที่ระนาบนะครับแล้วคลิกไปจะเห็นไอคอนนะครับแกน x y z ผมจะลอง drag ตรงแกน z ขึ้นมานิดหน่อยก็จะเป็นการปรับความสูงนะครับนี่ก็เป็นการ move แหละนะครับเป็นการ move แต่เป็นการ move ระนาบ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนเมาส์ไปคลิกตรงเส้นนะครับ ถ้าเราต้องการตรงเส้นเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดไม่ได้ object ที่ต้องการก็จะเหมือนกับใน Revit ปกตินะครับ เราจะกดแท็บไปเรื่อยๆ อย่างเช่นกรณีนี้ผมต้องการให้ได้เส้นขอบ ผมก็จะกดแท็บไปจนมันไฮไลท์ที่เส้นขอบ นะครับ แล้วก็คลิก จะสังเกตเห็นว่าก็เกิดไอคอนของ x y z เหมือนกันนี่แหละ แล้วเราสามารถจะใช้ในการขยับ สังเกตดูนะครับ ผมสามารถจะขยับขนาด นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันเป็นล็อกโอเค ขยับขนาด นะฮะ อันนี้ก็จะเหมือนตอนที่เรา modify ใน SketchUp เลยนะครับ คล้ายๆกันนะฮะนี่คือ move ในขณะเดียวกันเราสามารถจะ rotate ด้วยก็ได้นะครับ ผมจะลองคลิกที่ระนาบนี้ นะครับ แล้วใช้เครื่องมือ rotate ดู จะสังเกตเห็นว่าผมสามารถจะบิด นะฮะระนาบที่เราเลือกตรงนี้ไปนะครับ ก็เหมือนกรณีของ SketchUp เมื่อเราบิดระนาบใดๆนะครับ เส้นขอบหรือระนาบที่ต่อเนื่องกัน ก็จะมีเส้นเชื่อมโยงเข้าไปหา ก็จะได้รูปทรงซึ่งเป็นการบิดตัวแบบนี้นะครับ ผมจะลองเลือกเส้นนี้แล้ว move นิดหน่อยจะเห็นว่าเราสามารถจะปรับแต่ง รูปทรง เป็นไปตามที่เราต้องการได้นะครับ ทีนี้หลังจากเราได้ฟอร์ม ผมยังไม่ลงรายละเอียดในการสร้างฟอร์มนะครับ สมมติเราได้ฟอร์มแล้วง่ายๆ ถ้าดูว่า workflow ถัดไปเราทำยังไงนะครับ workflow ถัดไปก็คือเราจะเซฟงานนี้ไว้ ซึ่งเราจะได้เป็นไฟล์นามสกุล อาร์ เอฟ เอ เนี่ยนะครับอพอได้เสร็จเรียบร้อยก็เก็บเอาไว้ แล้วเราก็สามารถจะโหลดไปใส่โปรเจกต์ต่างๆนำไปใช้งาน ผมจะลองง่ายๆนิดหนึ่ง ผมจะลองปรับความสูงนี่ให้อยู่ในขนาดประมาณสัก สามสิบ เมตรแล้วกัน เพราะว่า ผมต้องการปรับให้ตัวเลขมันตรง เพราะเดี๋ยวจะเกี่ยวข้องกับตอนที่เราส่งเข้าไปในโปรเจกต์ เราอาจจะใช้ reference ในการทำพวก building element ต่อนะครับ แล้วก็คลิกไป temporary นะครับ ผมจะเป็น สามสิบ เมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะเซฟงานนี้ไว้นะครับ ไฟล์นะครับ เซฟ ทีนี้เวลาเซฟผมอาจจะลองตั้งง่ายๆนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น family หนึ่ง ไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะ ผมมี mass ตัวนี้ชื่อว่า family หนึ่ง นะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ ผมจะทำการโหลดไปใส่โปรเจกต์นะครับ ทีนี้เวลาเราโหลดใส่โปรเจกต์เนี่ย เราจำเป็นต้องมีโปรเจกต์เปิดอยู่นะครับ ตอนนี้กรณีนี้ผมเปิดไฟล์ว่างๆไว้อันนึงอันนี้นะครับ ผมเปิดไฟล์ไว้แล้วนะครับงั้นผมจะทำการโหลดใส่ตัวนี้ วิธีการก็คือเข้ามาที่ตัว conceptual mass ของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือก load into project นะครับ พอเรา load into project ปุ๊บ ถ้ามันมีโปรเจกต์เปิดอยู่เพียงโปรเจกต์เดียวนะครับ มีมีไฟล์เปิดอยู่เพียงไฟล์เดียวเนี่ย เราก็จะ ได้ตัว mass นั้นไปปรากฏในโปรเจกต์เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการเปิดไว้หลายโปรเจกต์เนี่ย โปรแกรมก็จะขึ้นมันเป็น dialog ถามว่าเราจะโหลด family ตัวนี้ไปไว้ในโปรเจกต์ไหน ซึ่งเราต้องเลือกก่อนนะครับ อันนี้เพิ่นผมเปิดไว้อันเดียวนะครับ แล้วก็ mass ตัวนี้ก็ติดอยู่ที่ cursor นะครับ ผมก็คลิกไป นะครับ จริงๆ แล้วโปรแกรมก็จะให้เราวางไปได้หลายอันนะครับ ตอนนี้ผมต้องการวางอันเดียวก็กด escape สัก สองสาม ครั้ง นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะลองดูที่ ทรี ดี มันนิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่านี่เราก็ได้ mass ขึ้นมาใน Project Workspace นะครับ ทีนี้ถัดไป เราจำเป็นจะต้องแปลงข้อมูลนะครับ แปลงข้อมูลของตัว Object เนี่ย ให้ ตัว mass ตัวนี้ให้มันกลายเป็น building element โดยหลักการเนี่ย ตัว mass ที่เราเข้ามาใน Revit Project เนี่ยนะครับ เราจะแปลงข้อมูลได้ สาม อย่างด้วยกัน ก็คือ พื้นผนังแล้วก็หลังคานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองเริ่มต้นนี้ก่อน ผมจะแปลงเป็นเรื่องของพื้นก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการนะครับก็ง่ายๆเราก็เลือก ตัว mass ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีเมนูชื่อว่า mass floor นะครับ ชื่อว่า mass floor นะฮะ ซึ่งไอ้ mass floor ตรงนี้มันเป็นการ สร้างชั้น เลเวลสร้าง face สำหรับเป็นตัวแทนของชั้นก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยการสร้าง mass floor เนี่ยมันจะต้องสร้างได้ต่อเมื่อเรามีเลเวลเราต้องมีเลเวลรออยู่นะครับทีนี้ถ้าเราไปดูที่รูปด้านนิดหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมมีเลเวลอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะลองสร้างขึ้นนิดหน่อยเพื่อให้ให้ให้เป็นเกณฑ์ให้เราเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะใช้วิธี copy อันนี้ขึ้นไปก่อนแล้วกัน นะครับผมจะ copy ขึ้นไปนะครับ สัก ผมใช้ สี่ เมตร สี่ เมตร สมมุตินี้แล้วกันนะผมจะสร้างเป็นนิดหน่อยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ แล้วก็เลเวลสุดท้ายคือเลเวลที่สูงอยู่ที่ สามสิบ เมตรไว้อัน เพื่อเดี๋ยวเราไว้ใช้ตอนทำหลังคานะครับ ตอนนี้ผมมี ตัวเลเวลมารอแล้วนะครับ เพราะนั้นเมื่อมีเลเวลมารอนะฮะในนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ผมจะลอง เปิด visibility graphics นิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ให้มันโชว์เลเวลนะครับ อ๋อขออภัย level มันอยู่ใน annotation นะครับ level โอเค ผมจะให้โชว์ level นิดหนึ่งแล้วก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นว่ามี level ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกที่ mass นะครับที่เราเข้ามา เราก็เลือกรายการ mass floor นะครับ พอเราเลือกรายการ mass floor ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะถามว่า เราจะสร้าง mass floor เนี่ยที่ชั้นไหนบ้างยกตัวอย่างเช่น ผมจะสร้างที่ชั้น หนึ่ง สอง สาม เอาหมดเลยแล้วกัน สมมตินะครับ ผมสร้างตามนี้เลยอ๋อยกเว้น เก้า เพราะว่าเลเวลบนสุดนี้ผมจะเป็นทำหลังคาหรือเป็น roof นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นสังเกตดูนะครับ เราจะได้ ระนาบหรือ face แบนๆสีออกม่วงๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเรียก mass floor ซึ่ง mass floor ตรงนี้มันจะเป็นไกด์ในการไปสร้างให้เกิดเป็น ตัว floor slab จริงๆ อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะลองสร้าง floor ดูบ้างนะครับ สร้าง floor อีกทีจากจากตัว ตัว mass floor ที่เราเห็นนะครับ ผมก็จะไปที่ architecture นะครับ แล้วก็ไปที่ floor จะสังเกตเห็นว่าในการ floor เนี่ยมันมีรายการ floor by face รออยู่ อันนี้ก็ใช้สำหรับ mass floor เนี่ยแหละ ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะเลือกอชนิดของพื้นนะครับ ผมจะเลือกง่ายๆก่อนประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ select ไป จะสังเกตเห็นว่าเราเลื่อนเมาส์มาเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวกนะครับ หมายความว่าเราจะสร้าง ตัว floor เนี่ยที่ floor slab เนี่ยที่ mass floor ตัวไหนบ้าง ในที่นี้สมมติผมจะสร้างหมดเลยแล้วกันนะ ผมก็คลิกลงไป นะครับ อันนี้กัน ทีนี้พอเราเลือกเสร็จมันก็จะไฮไลท์เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกอีกทีมันจะยกเลิกนะครับ มันจะเป็นบวกลบเป็น toggle นะครับ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยที่เมนูข้างบนเนี่ยเราก็สามารถจะเลือก create floor นะครับ มันก็ทำการเอา default หรือเอา floor property ที่เราเลือกเนี่ยเอาไปใส่ทันทีนะครับ ผมจะ create เลยนะฮะ นี่จะสังเกตเห็นว่า เราก็จะได้ ตัว floor จริงๆ เนื้อ floor จริงๆนะครับ ไปวางนะครับ ถัดไปไปดูเรื่องผนังนะครับ ในกรณีที่เป็นผนังนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ใช้ wall นะครับ ก็หลักการนี้ก็ที่มี wall ใน wall เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ใน wall เนี่ย มันก็จะมีรายการชื่อว่า wall by face เหมือนกันนะครับ เราเลือก wall by face นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เลือกชนิดของ wall ที่เราจะใช้ ผมจะเลือกง่ายๆ เอาเป็น คอนกรีตธรรมดาเนี่ยนะครับ ลองดูก่อน คอนกรีตธรรมดา นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาเมาส์ไปคลิกลงไป นะครับ คลิกไปตามนะ ก็จะเกิดตัว ตัว ผนัง ขึ้นนะครับ ผมจะเขียนแค่นี้ก่อนนะฮะประมาณนะครับ พอเสร็จเรียบร้อย เนื่องจากว่าตอนนี้เราอาจจะเห็น display มันเป็นแปลกๆเนี่ยนะครับ ในความเป็นจริงก็คือว่า display ตอนนี้มันแสดงตัว mass ปนอยู่กับตัว building element จริงๆ ก็จะด่างๆนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนหลังคาให้เสร็จก่อนแล้วกัน ไปดูหลังคาบ้างนะครับ เหมือนกันนะครับ พอเราไปที่ roof มันก็จะมีรายการ roof by face เหมือนกันนะครับลักษณะเหมือนตอนเราทำ floor เลย ก็คือเราก็เลือกชนิดของ roof นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือก ตัวระนาบที่เราจะใช้เป็นหลังคา ซึ่งอาจจะมีหลายชิ้นก็ได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็เลือก create roof นะครับ พอเราเลือก create roof เสร็จเราก็จะได้ตัว slab ที่อยู่เป็นหลังคาละเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตเห็นที่มันยังไฮไลท์ผมไม่มีเขียนผนังด้านนี้นะครับ เพื่อให้เห็นข้างในพอเป็นไอเดีย นะครับ พอเราอยากจะดูโมเดลจริงๆเราอาจจะปิดการแสดงผลของ mass ไป โดยไปที่ massing and site นะครับ แล้วตรง show mass and floor เนี่ยนะครับ form and floor เนี่ยผมก็คลิกลงไป นะครับ แล้วก็เลือก ออยกเลิกไปนะครับ มันก็จะเหลือเฉพาะตัว mass จริงๆ จาก building element ธรรมดา นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราส่งข้อมูลเข้ามาจาก mass study นะครับ แล้วก็แปลงให้มันกลายเป็น building element เพื่อจะไปทำงานต่อไปใน บิม model นะครับ ตัวที่น่าสนใจจริงๆ เวลาเราสร้างโมเดล จาก ตัว mass เนี่ยนะครับ ก็คือ object เหล่านี้ที่เป็น building element เนี่ย มันจะเกาะหรือยึดติดอยู่กับ ตัวระนาบของ mass อันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการปรับแต่ง mass ตัวระนาบตัว building element เหล่านั้นก็จะปรับตัวไปตาม เดี๋ยวเราลองดูวิธีการนะครับ ผมจะกลับไปที่ mass ตัวที่เราทำแล้วจะลองทำง่ายๆ ผมจะลองคลิกตรงนี้นะครับ แล้วผมจะ rotate นิดหนึ่ง นะครับ ผมจะ rotate กลับมานิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสมมติผมเขียนประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็อาจจะลอง move นิดหน่อย ตรงมุม โอเค อันนี้ผมปรับ mass ไปบ้างนะครับ ให้มันแตกต่างจากเดิมนะครับ เสร็จแล้วหลังนั้นผมก็จะเซฟไว้ก่อน แล้วก็ load into project เวลาเราโหลด into project เนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเราโหลด family มาทับกัน มันก็จะถามว่า override ไหม ผมจะเลือก override ไปนะครับ นี่พอเราดูใน ทรี ดี หลังจาก override นะครับ แล้วผมจะเปิด mass ดูนะครับ show mass นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ mass ที่เราทำมาใหม่กับตัว building element นั้นมันไม่ตรงกันแล้ว เพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำยังไงนะฮะวิธีการก็คือเราสามารถที่จะคลิกไปที่ระนาบเหล่านั้นนะครับ ระนาบที่เกิดจากการการสร้างจาก mass ก่อนหน้านี้แล้วเราก็คลิกรายการที่ชื่อว่า update to face นะครับ มันพยายามจะควานหาระนาบที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับ ส่วนใหญ่มันจะอัปเดตได้นะครับ มันก็มีบางกรณีที่ face นั้นจริงๆ เรา modify จนกระทั่งมันหายไป มันก็อาจจะไอตัว connector เหล่านี้อาจจะหายไปได้นะครับ กรณีนี้ผมบิดไปนิดหน่อย เพราะนั้นเราทำได้หลายวิธี ผมเลือกทีละอันก็ได้นะครับ ผมเลือกทีละอัน ผมลองทำให้ดูผมอัปเดต face เห็นมันบิดไปใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันมี object อยู่หลายตัวเหลือเกินนะครับ ผมจะ undo ไปนิดหนึ่งเพื่อให้ง่าย เราสามารถที่จะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เลือกทั้งหมดแล้วลองเลือกฟิลเตอร์ดูนิดหน่อยนะครับ มันจะมีตัว mass กับ mass floor มา ผมดึงออกนะครับ เพื่อให้เลือกเฉพาะตัว building element ในที่นี้คือ floor roof แล้วก็ wall นะครับ แล้วก็โอเค นี่พอเลือกเสร็จเรียบร้อย ผมก็อัปเดต to face เนี่ยแหละครับ จะสังเกตดูนะครับ พออัปเดต to face มันจะอัปเดตทั้งก้อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้โมเดลซึ่งถูกอัปเดตไปแล้วตาม mass study ที่เราแก้ไขนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ หลายคนก็ใช้เทคนิคนี้สำหรับการทำแม้กระทั่งเป็น building เป็น conventional ธรรมดานะครับ ตรงๆ ธรรมดาเนี่ย แต่ด้วยความที่แทนที่เราจะต้องมานั่ง modify ผนังพื้นประตูหน้าต่างเอ่อโทษทีนะผนังพื้นหลังคาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็สามารถที่จะให้สร้าง mass เป็นกล่องๆ ง่ายๆ นี่แหละ แล้วก็ส่งเข้ามา แล้วก็สร้าง wall floor roof นั้นให้มันเกาะอยู่กับ mass แล้วพอเราไปปรับแต่ง mass ที่เป็นตรงๆ ธรรมดาเนี่ยนะครับ ตัวข้อมูลที่เป็น floor wall แล้วก็ roof เหล่านั้นมันก็จะอัปเดตโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับในคลิปหน้าเนี่ย เราก็จะไปดูเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งของการทำ mass form พวกนี้ก็คือตัวที่เราเรียก reference plane นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ